ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DARKZESTERz Channel นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Green Hell นะครับแล้วก็ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ ก่อนจะไปประจนภัยกันนะครับคลิปนี้ขอ 10 ไลค์เลยเปิดมาขอเลยนะครับ 10 ไลค์เพราะว่า ไลค์ไม่ถึง 10 เลยนะครับ 2-3 EP ที่ผ่านมาแล้วก็วันนี้ที่เคยบอกว่าจะไปสำรวจ เกาะข้างหลังป่าไผ่นะครับแล้ว เราก็จะไปที่นั่นกันนะครับแล้วก็วันนี้เรามีสมาชิกมาเพิ่มนะครับ สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวครับผม
เป็นใครมาจากไหนครับดีเป็นใครมาจากไหนครับดี
โอ้ อ๋อมาจากป่าหลังบ้านครับผม
ไป มีของไหมนี่
อืม
มีของไหมมีของไหม
โล่งโจ้งเลยกระเป๋าครับผม
นี่เก็บนี่ไม้อยู่นี่ไม้อยู่ข้างหน้านี่
อ๋อ
เราทำอะไรทำเหล็กไหม เราหา
อะไรวะเนี่ย
ได้ยินปะได้ยินปะ
เสียงอะไรวะ
เก็บไม้ครับของไป เดี๋ยวจะพาไปสำรวจป่า
เย็ด
ไม่มีสคริปต์อะไรเลย
<laughs>
ถือเกียงดิ โอ้โคตรพอเลย กัดกู
อะไรวะ
headshot headshot โอ้มียา
เออ
ติดพิษ
หาหิน โอ้ยมุม
มียาจะเอ้ยมีใบจะสูบอยู่ เฮ้ยมีแมงมุมอีกตัวหนึ่ง ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
กูไม่มีของ
ครับฆ่ามัน
เฮีย ไม่มีมีแต่ไม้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 นะครับอะไรไม่ได้เลย
โอ้ แม่งเป็นไข้แล้วเอ้ยมันมาใกล้แล้วโอ้โหพันแผลช้าชิบหาย
เอาดิ
Headshot headshot
เฮียเป็นมุมมึงใช้ธนูยิงอะ
หอกก็มีเหี้ย นี่เก็บ
หาเชือกเลยเห็นไม่ไปครับหอกอะ
นี่ ครับหอกเหรอหอกไม้ไผ่ไหมล่ะ
เออ เออนั่นแหละ
เดี๋ยวพาไปเอา ทำหอกได้
มันต้องใช้อะไรวะใช้หินกับเชือกหินแหลม
หอกมันไม่ใช้อะไรไม่ใช่หรอวะ
ใช่อยู่วะ
มันกดประดิษฐ์แล้วก็เอาใส่เลยหอกอ่ะ คืออันนี้เขาเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ <laughs> เขาเพิ่งโหลดมาเมื่อตะกี้เลยนะผมชวนเขามาเล่นเป็นเพื่อนครับ
อะไรวะ
กดประดิษฐ์แล้วก็เอาหอกไปวางเลย เนี่ยมันจะคราฟได้เลยเนี่ย ยิงจ่าข้างหลัง อย่าขยับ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 
เออ
อย่าขยับ
เฮดช็อต
แตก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  เอ้ยกระเป๋าเต็มว่ะเก็บหน่อยดิ
อะไรวะประดิษฐ์ อ๋อหอกเปราะบางเนี่ย
Nope.
มีปิงไหมมีปิงไหม ดูแขนขาด้วยนะมีปิงอ่ะ โอ้เป็นแผล
ไม่มี
เป็นหนองว่ะต้องใช้อะไรวะโอ้ยนี่มีก้างปลาอยู่พอดีเลย โอ้ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วไปเราไปผจญภัยเดี๋ยวเอาใบกล้วยไหมใบกล้วยต้นกล้วยเราเยอะตัดทิ้งเถอะ
เอ้า
ใบกล้วยเราเยอะมาก
ไอ้เหี้ยเสือกทิ้งของไว้ที่
ใบกล้วยเราค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ใบกล้วยให้หมด และผมก็ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการก่อสร้างนู่นนี่นั่นนะครับทำ หลังคาทำขยายที่พักออกมาข้างนอกนะเพราะว่ากองไฟเราอยู่ข้างในเราขี้เกียจเดินเข้าไปนะครับเราก็เลยจำเป็นต้องทำหลังคาทำ ที่พักข้างนอกนะครับแล้วผมก็ไป ดูวิธีการคราฟกล่องอะไรมาเรียบร้อยครับแล้วก็เราก็มาทำกล่องกันเพื่อจะได้เก็บของแล้วก็ไปออกสำรวจหาทรัพยากรใหม่ๆนะครับผม ไปไปมาๆก็ <laughs> ทำจนมืดอ่ะนั่นแหละครับผม ฮัลโหล
เงินชิบหายเลย
โอ้โหแดงแล้วจะมืดแล้วจะมืดแล้วหน้าเนี่ยจะมืดแล้ว <laughs> ไม่ใช่เวลาเนี่ยหน้าเนี่ยจะมืดแล้วจะได้ก่อไฟแล้วนี่
ตัดเครื่องไว้
ใส่นั่งมันนั่งตัดไม่ได้นั่งตัดไม่ได้มันต้องยืนตัด
ก็ไม่ได้กดนั่งเลย
ตัดโดนหรือเปล่าไม่ใช่ไปโดนเสาไอ้นี่พังนะ
<laughs> เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวจุดไฟแป๊บนึงอุ้ยน่าจะมืด เอื้อจุดไม่ได้จุดไม่ได้ มีพลังงานก็ฝากจุดหน่อยแล้วกัน
ได้เลย
นี่สองอย่างนะ ฝากจุดฝากจุด โอ้มืดเลยมืดเลย เนื้อเหลืออีก11 ชั่วโมงต้องรีบกินแล้วนี่ จุดได้ไหม
เดี๋ยวไม้ก่ออยู่ไหนไม้หมุน
ทิ้งไปแล้วเมื่อกี้นี่เข้าไปดูกด C แล้วก็ไปรูปกองไฟอ่ะ ไม้ธนูอ่ะเห็นไหม
ลูกกองไฟ ในกระเป๋าอะ
ใช่ใช่ ในกระเป๋าเราก็รูปกองไฟอ่ะแล้วก็มันจะคลิกขวาแล้วก็กดใช้ เห็นไหม กูจะได้ไฟไหมวันเนี้ยสุขภาพจิต-4สุขภาพจิต-4จะตายแล้วเร็วเร็ว
อืม เอาหมุนยังไงวะเนี่ย
เอาใบไม้แห้งใส่ใบไม้แห้งจะอยู่ช่องเก็บของโอเคโอเค
อ๋อแล้ว เอาธนูหมุนได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นที่จุดไฟธนูจุดไฟ จะตายแล้วจะตาย
ว้าว
ย่างเลยมีอะไรเอาใส่เตาให้หมด แต่ถ้าเรากินซุปเราจะได้พลังงานเพิ่มนะ เอาซุปไหม
เอากูไปกดนอนเหรอ
กิน เดี๋ยวตัก มันตักยังไงวะ มันเอาน้ำเข้ากระเป๋าได้ไหม ไอ้เหี้ยน้ำหกเลย เดี๋ยวยกมาแล้วยกมาแล้ว เดี๋ยวจะเอาน้ำจะลากน้ำใส่ไฟ
อืมเนาะ
ลาก อ้าว แล้วทำไมกระดองมันคว่ำอ่ะเอ้ยน้ำยังอยู่อ้าวไอ้เหี้ยกระดองคว่ำน้ำไม่หายไป
อืม
เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อใส่ในกระดองได้ไหมมันทำยังไงวะ What the fuck? เอ้า จุดไหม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 
เอ้า สุดเด็ด
เผื่อเอากระดองไปยัดใส่ ไป ไอ้เหี้ยจะเอาใส่
เหี้ย
จะเอากระดองวางตอนนี้แม่งไปวางใส่
เหี้ยอวสานอาหารเย็นกู
อุ้ยจะหลับแล้วจะหลับแล้วจะหลับแล้วเร็วเร็วเร็ว
เอาไปไว้แห้งอยู่เลยวะ
กูแดกกิ้งก่าก่อนก็ได้วะ เออไม่หลับไม่หลับไม่หลับ รอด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวใบไม้แห้งอยู่ไหนวะ
ทิ้งไปแล้ว มันจะอยู่ช่อง ไอเนี่ย ช่องไหนวะช่องไฟอะไร
เออนั่นแหละแต่ไม่เห็นนะ
เช่น นี่เอาไปทิ้งอีกอันหนึ่งเลย โอเค สิ่งที่เราจะเอาไปก็มีประมาณนี้ พร้อมแล้วปะ ไอใบสมุนไพรเนี่ยเก็บไว้เถอะไม่ได้ใช้หรอก หรือว่ามันเอาไว้ลดไข้วะสมุนไพรสีแดงเนี่ย ไม่ลองไม่รู้นะ ดูปิงกัน พร้อมสำรวจไหม เดี๋ยวพาไปเอา
ผื่นขึ้นเหรอ
ทำหอกกระดูก <laughs> ไม่รู้วิธีแก้
เอออะไรผ้าเป็นแผลกับพืชที่มีคุณภาพอะไรของมัน
ไม่รู้ไปเราไปกันเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างต่อนะครับ ตอนนี้ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับเรามีที่เก็บแล้ว ของเราก็เอาไปยัดไว้ในกล่องไว้แล้ว <coughs> เก็บแต่ว่าอาหารเราต้องไปหาข้างหน้านะ มีปิงไหม
ไม่มีอะ เนี่ยหลอนเสียงพูดเสียงหัวเราะอะไรมาเนี่ยมัน
เดี๋ยวดูแผลหิวน้ำหิวข้าวหรือเปล่าวะ หรือว่าไม่ได้นอน
ไม่มีอะไร
มีไข้หรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
ทำไมสุขภาพจิตหรอวะลองกินกินกินเรื่อยๆให้สุขภาพจิตมันขึ้นอ่ะ
เออไอ้เหี้ยหลอนเฉย
กินกินเยอะๆกินเยอะๆ
นี่แดกกล้วยคาร์โบไฮเดรต
กินให้สุขภาพจิตมันขึ้นนี่เจอไขมันแล้วนี่ ถั่วไม่ทราบชื่อ ของดี มาแล้วเกาะปริศนา แต่ว่าเราไม่มีผ้าพันแผลเหลือแล้ว เราต้องเดินระวังระวังอะ ถ้าได้ยินเสียงอะเฮ้ยโอ้ย
มี ใบ ใบค้าผ่านแผลมีสี่ใบน่ะ
โคตร โอ้
โมนิเลีย
เดี๋ยวโอ้โหโคตรสวยโคตรสวยดูดิย้ายบ้านเลยไหม
เย้ อืมโอ้ยเหี้ยคราฟของก็สเต็มคาราเบล
<laughs> เฮ้ย เนี่ยเฮ้ยตรงนี้สวยมากอะทุกคน
เออใกล้แม่น้ำด้วยวะ
มันสวยมากเลยนะ
แต่ว่าถ้าฝนตกไฟมันก็ดับมา โล่งเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยฟ้าๆเนี่ยกบ
สวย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  เฮ้ยอย่านะอย่านะ
<laughs>
เรียบร้อยนั่นน่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ เห็นไหมเห็นไหม
เออ
เราไปดูดีกว่า
ไม่มีหมู่บ้านเลยวะ
เราไปดู
ไปแล้วจ้า
น่าไม่น่าใช่ของคนป่าน่าจะใช่ของน่าจะเป็นของมนุษย์นี่แหละ ของแบบคนธรรมดาแหละ น่าจะของพวก เขาเรียกว่านักสำรวจนักวิจัย
มีเรือด้วย
เอ้ยมีสำรวจเฮ้ยมีอะไรเนี่ย ที่กองน้ำเฮ้ยเจ็ดของดี มีฟูกเฮ้ยเราเอาไว้นอนได้นะเฮ้ยผมว่าเราย้ายไหม
เออ เออนอนได้
กระเป๋าเปิดมีถั่ว
มีเปลมีอะไรด้วยโอ้โหยัดเข้
เออโคตรดีอ่ะ ผมว่าเราต้องย้ายบ้านแล้ว
พร้อมอยู่พร้อมสับ
มันพร้อมอยู่เลยอ่ะเราไม่ต้องมีหลังคาเลยเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย
เออ
แล้วภูมิประเทศก็ค่อนข้างดีเลยน่ะ
เออตื่นมาหาปลา
หอกสีงามอันนี้ไว้หาปลา เชี่ยของอย่างดี มีอะไรไหม เออเสียงอะไร ผมว่าเราย้ายไหม มันไม่ใช่เกาะทุกคนมันเป็นอีกแผ่นดินหนึ่งที่ข้ามแม่น้ำมา
ได้เลย
ถุงถั่ว แม่งไม่หมดอายุหรอวะ เฮ้ยมีอะไรเนี่ยกระป๋องเปล่า ย้ายไหม
ย้ายเลยไหม
เออว่าเราควรย้ายวะ
แล้ว ของที่นั่นก็ทิ้งเลยไหม
นั่นเดี๋ยวโอ้โหแต่ว่าเราขี้เกียจทำบ่อโคลนทำอะไรใหม่วะ แต่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากเลย โอ้ยถั่วได้สุขภาพจิตนี่ถั่ว
ที่แม่งหลอน
เห็นไหมโกแก่โกแก่
ก็แก
โกแก่โกแก่ ไม่ผมว่าเราควรย้ายมาตรงนี้ว่ะเอาดี
เอ็ดบวก
ทำเลดีมากอ่ะ แบบ
เออ
โล่งอ่ะ เราสร้างอารยธรรมเลยไหมถ้างั้น
เดี๋ยว หาของสร้างเลยไหมสร้างไฟสร้างอะไรเออไป
เดี๋ยวผมแล่ปลาตัดไม้รอเลยตัดไม้รอเลย
เออ
เดี๋ยวผมจะตั้ง
เหี้ย มีเปมีอะไรพร้อมอยู่อะ
เฮ้ย เราได้เตาเผาโคลนเพิ่มมาด้วยเราปลดล็อกอารยธรรมใหม่แล้ว เดี๋ยวผมจะทำโครงไว้รอ แล้วหลังจากนั้นพวกผมก็ทำการ สร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับทำการตั้งที่พักตั้งแคมป์ ตัดสินใจว่าจะย้ายมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่า เป็นทำเลที่ค่อนข้างดีครับมีเขาเรียกว่ามี สิ่งก่อสร้างที่มันมีอยู่แล้วนะครับมันทำให้เรา สะดวกสบายขึ้นในการ ดำรงชีวิตนะครับมีเปลมีฟูกมีที่นอนให้เราอย่างดีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับแล้วก็แถวนี้มันมีทรัพยากรที่ค่อนข้างเยอะ นะครับก็เลยตัดสินใจว่า งั้น EP นี้เราจะทำการย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้นะครับผม ทำไมเลือดน้อยยังเลยไม่กินข้าวกินปลาเลยเหรอ
เออตื่นมาเลือดน้อย
ป่วยหรือเปล่า
เป็นรูปนาฬิกาโอ้ขาดน้ำแล้วก็อะไรแดงๆเนี่ย
น้ำ ผัดน้ำเหรอ กินเลย แดกแม่งน้ำตรงนี้แหละ โอ้เนื้อปลาเขียวแล้วอ่ะ
สีแดงมันเป็นอะไรสีแดง
ฮะ
สีแดง
สีแดงอะไรวะ
เนี่ยไอ้ข้างสีเหลืองตัวนาฬิกา
สีเหลือง โอ้อันนี้ไม่
สีแดง แดกน้ำดีกว่าเออ
สีแดงโปรตีนกินเนื้อนี่ย่างปลาไปเนี่ย
น้ำสกปรก
<laughs> กินเลยเรามีเห็ดไม่ใช่เหรอมีเห็ดฟ้าอยู่นี่ เห็ดฟ้ากับเห็ดแดง
อ๋อเนื้อดิบอยู่เนื้อดิบ แดกน้ำ
เฮ้ยตอนนี้ผมก็ขาดเหมือนกันวะขาดอะไรวะ ดูกันนะ ขาดน้ำโหแต่เห็ดกูแดกไปหมดแล้วเมื่อคืน ไม่มีเห็ดแดงว่ะไม่มีเห็ดแดงเห็ดฟ้าเลย ต้นมะพร้าวมีลูกไหมเนี่ย
อ๋อลูกกระเพาะ
โหข้อเสียของตรงนี้ น้ำแม่งไม่สะอาด
เอ้ย
เราคือเรากินไปยังไงเราก็โดนปรสิต แต่ว่าน้ำตรงบ้านเราอ่ะ มันใสไง
เนี่ยแดกเห็ดฟ้าปรสิตหายแล้ว
ไม่มีไงตอนเนี้ย
เนี่ยมีอันนี้
เดี๋ยวนะ ผมเจอมะพร้าวแล้ว ตรงนี้มีมะพร้าวกินได้ โอเค อาการขาดน้ำ
ขอแดกปลาเลยเนี่ย
ปลาหินขว้างมะพร้าว ขว้างมะพร้าว อู้มะพร้าวร่วงแล้วร่วงหนึ่งร่วงหนึ่ง
เอ้า กองไฟหายแล้วอยู่ไหน
ร่วงอีกหนึ่ง ผมจะกินแค่น้ำนะ ขี้เกียจเก็บกะลาไปเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้เราไม่มีเต่าใช่ไหม เออเดี๋ยวเอากะลากลับไปด้วยจะได้ไปลองน้ำกิน
ใช่ไม่มี แทงปลาดีกว่า
เจอผลไม้ด้วย เราไปออกล่าไหมล่ะอาหารเราจะหมดแล้วนะ เราต้องเริ่มสร้างใหม่เลย <coughs> ถ้าเราไม่ไปขนเอาอะ
เออ สร้างใหม่เออไอ้เหี้ยเดินมาตั้งไกลแล้ว
เพราะว่าตรงบ้านเรามัน ไม่มีอะไรเลยอะเอาจริงๆ เดี๋ยวผม save เกมก่อนสุขภาพผมดี <laughs> เลือดเกือบเต็ม
เออเซฟ
เกือบเต็มทุกอย่างเออ save ละ เดี๋ยวเราจะเก็บนะครับ กินไหมกินไหมเดี๋ยวแบ่งให้
อะไร
มะพร้าวมะพร้าว เอาคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
เอา
กิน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 แล้วเราก็เอากะลาไว้รองน้ำ โอ้ไขมันอะไรขึ้นเยอะมากนะครับ
จำทางกลับได้ไหม
ได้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  เราแค่เดินตามขอบไงก็ถึงบ้านแล้ว <laughs> เราจะไม่เปลี่ยนทิศทางนะเราจะไปตามขอบ กบกบกบระวังระวังระวัง เอ้ยแต่ว่าเราเอาไปทำลูกธนูพิษได้นี่ เพราะว่า น่าจะได้มั้ง
กบเขียว
ไม่อยากกินปลา อยากกินเนื้อโอ้โหล้างตัวก่อนโคลน สกปรกมาก
เนี่ยฝั่งนี้ไม่มีสัตว์เลย
เออ เราจะเดินตามชายหาดไปคงไม่หลงหรอกเนาะ ถ้าไม่เจอชนเผ่าอ่ะยังไงเราก็รอดเว้ยแต่แล้วเราเจอชนเอ้ยหมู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 โอ้ได้กินหมูในรอบ
<laughs> อีได้แล้วได้แล้ว
อันนี้เลย มีงูด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือปลาหอกไหมเตรียมนะ
เอาตัวไหนก่อนเอาตัวหลังก่อนเอาตัวหลัง
เดี๋ยว เอาตัวหลังตัวหลังเดี๋ยวเข้าหัว
เฮ้ยเห็ดแดงอ่ะ
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
สวยสวย
เอากลับสองตัวเลยเอากลับสองตัวเลย โอ้แต่ว่าตัวมันหันหลังว่ะ
โอ้งูงู เนี่ยงูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวงูไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่าไปยุ่งกับมันเลย
ข้ามก่อนไหม
เอ
เฮ้ยสามตัวสามตัว
เอ้ยมันไม่ใช่หมูนี่ อ๋อหมูป่าเอ้ยหมูว่ะทำไมหมูมันปากยาวๆวะ เอ้ยนั่นตัวนิ่มตัวนิ่มตัวนิ่ม
เดิน
ทำชุดก่อนนะมันวิ่ง ปลาปลาปลาเข้าหัว
เออโอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่โดน อยู่ไหนอยู่ไหนไหน
ไปแล้วหอก
ฝั่งไหนโอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งกันเอาตัวนิ่มก็ได้เอาตัวนิ่มก็ได้ เราตัวนิ่มอยู่อะ
เหี้ย
เห็นไหมไหมไหม เสียหอกฟรีด้วยนะประเด็นอะ
เออ
บอกแล้ว
ต้องหาไม้ยาวก่อน
ให้ทำธนูมา เรียบร้อยเรียบร้อยเก็บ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 
สวยสวย
ปาดเลยปาดเลยแล่แล่แล่ กิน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 
เออ
มีอะไรเอามาย่างให้หมดเลย ตอนนี้หมดกระเป๋าละ
ย่างแล้วย่างแล้ว
โอเค
เอาแดก
กิน เราจะเพิ่มเลือดเพิ่มอาหารเพิ่มทุกอย่างให้เต็มก่อน ตัดไม้ไปทำซุงก่อนทุกคนไปทำบ่อโคลนก่อนเราจะได้มีกล่องเราจะได้เอากระดูกเก็บได้ เพราะตอนนี้กระดูกเราเยอะมาก อุ้ยไหลไหลไหล มีซุงหรือเปล่า หนึ่งสองขาดซุงอีกท่อนหนึ่งว่ะ ขาดซุงท่อนหนึ่งอ่ะ
ซุงอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ตัดแล้ว
เอาจริงๆเอามาเยอะๆเลยเพราะว่าเรามีสอง เขาเรียกว่าอะไรสองกระถาง เออ ใช้เยอะเลยใช้9 อันอ่ะ
นี่ตัดไม้ทำลายป่า
<laughs> กูรู้สึกว่ากูแม่งเป็นภัยชิบหายเลยตอนเนี้ย
เหี้ย
ถ้ากูเป็นคนป่ากูฆ่าไอ้สองตัวนี้ก่อนเลย <laughs> แม่งมาพังบ้านกู มาพังถิ่นทำลายถิ่นที่อยู่กูไอ้เหี้ย
เอาไว้ไหนเนี่ยขนไปไว้ไหน
ไอเห็นที่บอกทำบ่อโคลนไหมที่เราจะทำเออนั่นแหละ
อ๋อ
เราจะสร้างอย่างนี้เลยมันจะได้ ใกล้ๆ สวยนี่แหละมาเก็บของจากที่เมื่อกี้แหละ
เออแหละ
ตุงไปไหนวะ ตุง
เฮ้ยขวานกระดูกมันใช้อะไรบ้างวะ
กระดูกสองเชือกหนึ่งแล้วก็ไม้กิ่งไม้หนึ่ง
โอ้
ไอ้กิ่งไม้เล็กอ่ะ
ไม้เล็ก
เอ้ยกิ่งไม้ไม่ใช่ไม้เล็กพูดผิด
เออ
กิ่งไม้ธรรมดา แต่น้อยเราก็ไม่ต้องไปหาวัสดุใหม่นะเพราะว่ามันก็กองอยู่ที่นี่แหละที่มันพังนี่แหละ
เฮียบ้านถล่มต่อหน้าต่อตา
แล้วซุงไปไหนอะอีกอันนึงอะ ตัดใหม่ก็ได้มะ ชิบหาย ทุบบ้านตัวเองเฉย พ่อเลยอะ ใส่ใบไม้ใส่ใบไม้ใส่ใบไม้ ปับ เอ้าต้องใส่กิ่งไม้ก่อน
ต้องใส่ ไม้
โอ้โห ไม่เป็นไรเรามีเยอะอยู่ เราต้องโอ้โหแล้วเราต้องหาเชือกใหม่นะ
เออว่ะ
เชือกเราไม่มีนะ งานซวย งานงอก อยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว
<laughs> เออ
จะดีอยู่แล้ว เดี๋ยวไปหาเชือกเลยเดี๋ยวตัดไม้รอ
เออ
ไม่ยาวสองอันไม่ยาวสองอัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค บันทึกก่อนเลย เฮ้ย
แถว
ต้องกินก่อนต้องกินก่อนไม่ใช่ไหมแล้วเหรอ <laughs> วะ
<chuckles>
แล้วเราหมดแล้วนะอาหารเราอะ
เออว่ะ
ตัวละนอนก่อนเรานอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน นอนก่อนนอนก่อน มานอนมานอนมานอน เฮ้ยเฮ้ยผมเจอขวาน เจอขวาน ทิ้งเลยทิ้งเลยขวานอยู่ไหน เฮ้ยอะไรไม่แป๊บอะไรไม่แป๊บ เฮ้ยเจอมีดเจอมีดอ๋อไม่ใช่มีดไม่ใช่มีดขวานกูเอง <laughs> ไอ้เหี้ยผมนึกว่ามีดผมเห็นมันเป็นยาวๆไง เช้าแล้ว ฟ้าสว่าง
ต้องเอาหมด
ตอนนี้ผมได้ ผมนึกว่ามีดไอ้เหี้ย เก็บขวานกระดูกไปใช้ดิ มีไหม
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ตอนนี้ เบาะหลังรถ
เอฟไฟไม่ดับ
ไฟไม่ดับเติมถ่านดิ แต่เนื้อ เสียงอะไรอะ มีสัตว์ข้างบ้านเรา มีสัตว์มีสัตว์ ได้ยินเสียงแต่ว่า ไม่น่าใช่นกแก้วอะ
save ก่อน
เก็บย่างก่อนสุกแล้วเนื้อปลาสุกแล้วปิรันย่ากินกันกินกัน
อืม
กินโอ้โหตัวนี้สุขภาพเราดีมาก
เอาไม้กูหายแล้วหอกกู
ตัวปิง เดี๋ยวผมขออนุญาตเซฟเกมนะครับ <coughs> ก็นั่นแหละครับทุกคนเดี๋ยว วันนี้เราคงต้องพอก่อนครับเพราะว่า ต้องไปทำนู่นนี่นั่นแล้วเราเล่นมานานแล้วนะครับแล้วก็เรามาสำรวจเกาะแล้วนะครับเราข้ามมาจากฝั่งนู้น แล้วก็เจอ อารยธรรมใหม่ๆเจอทรัพยากรใหม่ๆนะครับแล้วก็นี่ผมเราได้ขวานหินเอ้ยไม่ใช่ขวานหินขวานเหล็กมาด้วยนะครับ ถือว่าโชคดีมาก เป็นยังไงเป็นไงเกมนี้
<chuckles>
เป็นไง
ไอ้เหี้ยปวดหัวชิบหายเลย <chuckles> ไอ้เหี้ยนิดๆหน่อยๆจะตายแล้ว
นั่นแหละครับ เกมนี้มันค่อนข้างเล่นยากแล้วแต่ถ้าเราเริ่มเล่นเป็นแล้วเราก็อยู่รอดไม่ยากแล้วตอนนี้ผมเล่นเป็นแล้วเอาจริงๆแต่ผมก็ไม่ได้รู้เยอะขนาดนั้นนะแต่ก็ พอเอาชีวิตรอดได้อะ แล้ว ผิดพลาดหลายอย่างแล้วตั้งแต่ทุบบ้าน
<laughs>
กันนั่นแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอแค่10ไลค์เท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ไปครับผม
บ๊ายบาย
<chuckles>